มาเฮ็ดหยังนะ
มารดน้ำ ปลูกหากันแล้ว
คนขยันของเฮานะคะ ปลูกแล้วก็รดน้ำเอง
โอ้ ลงได้บ่เนาะ
ตกเด้อ อ้าว อยากเล่นน้ำก็บอกดี
ๆ บัวก็เหี่ยบาดนี้
นั่น น้ำก็บ่เลิกนี่
บัวเสียไปใส่วะ
นั่น อยู่ทางนี้หรือเปล่า นี่ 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 อยู่ทางนี้ น้ำเข้าจมูก
โอ้ เห็นแล้ว โอ้ย
บ่ได้หดดอกน้ำนะ เอาเลิกเหรอ เท่าใด เพียงแอว
ประมาณเมตร 20 หม่อง
เนาะ
มันขุดทีแรกไง มันก็เลยลึก โอ้ มันแฮงลึก โอ้ เมตร 50 หม่อง
หม่องนั่นน่ะตื้น เทิงน่ะตื้น แต่น้ำใสแหละ น้ำคลองไหลมา น้ำใสค่ะ เป็นตาเล่นแฮง ขึ้นบ่ได้ <laughs> ท่าปลาโลมาต้องมาแล้ว
ฮะ
<laughs> ว่ายน้ำท่าปลาโลมา <laughs> ขึ้นบ่ได้ <laughs> บ่ได้ดอก
ถอดบูทก่อน มีแต่ขี้ตม
ซอยอยู่อะ
เออ
อะไรวะ เอาขึ้นมา
โอ้ย
ตกอีกเด้อ ได้สิบ่แล้วเนาะ เอาบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม <laughs> สระว่ายน้ำหลังบ้านจ้ะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ